ลูกเป็นชาวชัยนาะทปัจจุบันอายุได้แปดสิบขวบมาวัดตั้งแต่ตอนอายุหกสิบปีเพราะพระลูกชายนะชวนมาตั้งแต่เขายังเป็นนักศึกษาโลกน้ำมาอยู่ทุด,ดงเป็นประจำต่อมาปี2536พระลูกชายให้เลิกขายของชวนมาช่วยงานวัด ให้มาดูแลจัดอาหารถวายพระดีกว่าก็ดีใจเข้าวัดมาช่วยจัดผลไม้อยู่ในครัวและจัดอาหารที่ทานบดีกองโภชนาการเมื่อลูกมาอยู่วัดแล้วหน้าที่พุนนำบุญก็ไม่ทิ้งชวนคนสร้างพระรได้เกือบร้อยองค์ทุกอาทิตก็ต้องกลับไปชัยนาท แกบ,บุญที่จะภาพทยอยสะสมบุญสร้างองค์พระจนหลวงพ่อตัตะท่านบอกว่าป้าแก่แล้วนะทำไมขยันกลับบ้านนักอ๋อไปรวบรวมคนสร้างพระลูกคาวัดอยู่ในโครงการเจ้าหน้าที่รักวัดซึ่งเป็นโครงการที่ประเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะชีโว ท่านได้ประกาศให้สาธุชนที่ไม่มีภารกิจทางบ้างให้มาอยู่ประจำช่วยงานวัดซึ่งปัจจุบันนี้เรียกว่าสัทธ,ธาวาดแรกเริ่มโครงการในปี2531มีสมาชิกในโครงการ260คนปัจจุบันเหลืออยู่อ่ะสานนิษฐานสิ30 40 50บหส สิคนเหลืออยู่หกคนบางคนก็ออกไปเลี้ยงหลานบางคนกลับไปให้ลูกหลานเลี้ยงบางคนก็ออกไปเป็นผู้นำบุญบางคนก็กลับวิมาน <c oughs> จึงเหลือหคนด้วยประการละชนนี้ ที่เหลืออยู่แต่ละคนอายุก็เป็นสาวน้อยเจ70ย่าง8บค่ะ oh. <c oughs> ในจำนวนหกคนที่เหลือ <Yeah. S 1> ลูกในวีเพื่อนรักสนิทอยู่สองคน <Yeah. S 1> รวมกับตัวลูกแล้วเราก็เป็นแก๊งสามทหารเสือท oh. อไทเกร์่วมบุญกันจัดพรไม้อยู่ในครัวจกนกระทั่งเพื่อนเคาหนึ่งขอเซกุดบายลาโลกไปก่อนแล้วค่ะสายโยนาระไปแล้ว,ลลวเพื่อนครูบุญที่ลาโลกไปก่อนนี้เนะี่เดินเขามีบ้านอยู่ที่ตำบลตลุกอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทประวัติก่รนขวัดของเขาเนี่ยน่าศึกษาเจ้าค่ะ เขามีชื่อที่เพราะเพราะเพริงทีเดียวของใสใสเสยสวยชื่อว่ามณีมณีแต่งงานเมื่ออายุ22ปีไม่มีบุตรมีอาชีพเปิดร้านตัดผ้าชายหลายแห่งในจังหวัดนครสวรรค์เปิดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเล็กๆที่นาสนามบินอู่เภาขายให้จีไอสมัยนั้น สามีของมณีเนี่ยเสน่ห์แรงมากใจดีกับหญิงอื่นมากยกเวนน้มนมณีมณีทนพฤติกรรมของสามีที่ใจดีเสน่หแรงไม่ไหวแล้วกากับตัวเองก็ไม่มีบุตรมีเพียงบุตรบุญธ,ธรรมที่ได้ขอจากน้องสาวมาเลี้ยงตั้งแต่อย่างเล็กๆจึงตัดสินใจเธออยู่ส่วนเธอ ฉันก็จะอยู่ส่วนฉันแล้วก็ทํามาหากินตามลําพังตั้งแต่นั้นมาต่อมากับประกอบอาชีพทรงคนไปทํางานต่างประเทศฐานะดีรุ่งเรืองมากทําบุญไปด้วยหากินไปด้วยมีเงินเก็บในบัญชีมากถึงสิบสองล้านบาทเออมื่อี้เป็นผู้มีนิสัยใจขออบอ้อมอารีชอบทําบุญกุศลเคยสร้างพระประธานถวายถึง7ดวัด เคยถวายบ้านไม้สักทรงไทยหลังใหญ่ให้แก่วัดเขารกูกถวายรถยนต์ให้แก่พระที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันปัจจุบันท่านเป็นสมภารเจ้าวาดวัดหนึ่งในจังหวัดชัยนาทมัน,นีจะไม่เคยปฏิเสธบุญบางทีขนทุเรียนบรรทุกใส่รถเต็มคันรถไปถวายวัดแล้วบางทีก็เหมาร้านหมูสเต๊ะไปออกร้านที่งานวัด เธอใจบุญมากแต่ละเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นคืออยู่มาวันหนึ่งได้มีคนมาชวนให้ไปเล่นพน,นันอย่างหนึ่งซึ่งไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นอะไรลูกจำชื่อไม่ได้ <Yeah. S 1> เขาบอกว่าเล่นแล้วจะรวยรวยมากๆทีเดียวแต่มีข้อแม้ว่าให้เล่นเพียงสามล้านเท่านั้นพออย่าเล่นต่อ <Yeah. S 1> ก็จะได้ค่าตอบแทนมหาศาล สมมติว่าถ้าเสียเงินเกินกว่าน,นี้ก็ให้หยุดเล่นแปลว่าอาเสียแค่สามล้านแต่แล้วเมื่อเล่นเสียไปสามแล้วสามล้านแล้วเกิดความรู้สึกแบบเดียวกันเลยเสียดายยอมไม่ได้ฮึดสู้ขึ้นมาสู้ตายแล้วก็ตายจริงๆเลยเพียงแค่สามล้านเองเงินเก็บในบัญชียังมีมากกว่านั้นอีกจึงพนนั้นต่อไปเรื่อยๆ ในที่สุดความโลภก,กับคาคราอบงเสียดายเลยและอยากได้เงินอยากรวยทางรัฐทําให้ขาดสติแล้วก็หงุดหงดิดหึดฮัดทุ่มเงินทั้งหมดที่มีอยู่ในเวทีและและ้วเงินจํานวน12ล้านบาทซึ่งเป็นเงินที่สู้สาห์เก็บไว้ในบัญชีมาหลายปีก็ไปอยู่ในกระเป๋าคนอื่นหายวับไปกับตาภายในช่วงเวลาเพียงแค่ข้ามคืนจากเศรษฐี12ล้านเพียงข้ามคืน มัน,นีีก็ต้องกลายมาเป็นแม่ค้าขายของเล็กๆน้อยๆและไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรจากคนรวยก็กลายมาเป็นคนเคยรวยมัน,นีีเขาว่าพระวรตาการมาปี2530อายุได้ห0ปีได้มาอยู่ทดงศกเสาว์ทิตย์เป็นประจำจนเมื่อปี2531มณน,นี่ีก็ได้จากบ้านมาอยู่วัด เป็นสมาชิกในโครงการเจ้าหน้าที่รักวัดอาศัยนอนในกรดอยู่ในที่บริเวณเต้นสิบสบริเวณใกล้กับสภาหลังคาจากในปัจจุบันนี่แหละสมัยก่อนที่จน้าที่รักวัดก็นอนกันอย่างนั้นนะอยู่วัดวันแรกก็ช่วยกันเก็บงานกระถินซึ่งเป็นกระถินครั้งแรกของยายอาจารย์หารัตนอุบาสิกาแจงขนุยุงงานนี้มีสาธุชนมาอยู่ทุดงจำนวนมาก หลังงานยังช่วยกันเก็บอุปกรณ์กรดต้องตื่นก่อนตีสี่นอนหลังห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนกแ<ล>ปลว่านอนคืนหนึ่งสี่ชั่วโมงแต่ใจก็อิ่มบุญทุกวันนอกจะนี้ยังช่วยเตรียมอาหารจัดอาหารถวายภิกษุสมมนเนรับบุญทำความสะอาดสุขพิมานคือห้องน้ำเช็ดกระจกจัดดอกไม้เป็นต้น แม้วางบางวันตอนดึกที่กรดหลังน้อยฝนตกน้ำท่วมไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็มีแต่ก็อดทนอยู่กันมาได้แม้อายุจะมากแล้วก็ตามเพราะเข้าใจคำสอนที่หลวงพ่อสอนเอาไว้ว่าเกิดมาสร้างบรารมีมนี่ชอบบอกบุญมากชอบทำหน้าที่กะะัลยรณมิตรก็ถึงคุณยายจาย์ปีสองห้าสามหนึ่งเธอบอกบุญจะได้รับโลจากคุณยายด้วย แล้วมันมีการบอกบุญสร้างของพระธรรมการเป็นจำตัวเธอบอกบุญได้เป็นจํานวนนับร้อยองค์จนได้รับเหรียญก้าหารหลานยายด้วยเหรียญก้าหารจากคุณยายอ่างเดียวเรียกว่าเหรียญก้าหารหลานยายไม่ธรรมดานะามณีเป็นผู้ที่สามารถจัดจำทำบ้างหลวงพ่อได้เป็นอย่างดี เด็กๆในครัวจึงชอบให้ป้ามณีของเขาเล่าธรรมะให้ฟังเสมอเสมอเธอมักแนะนำทุกคนที่เขามาคุยด้วยว่าไม่มีชีวิตที่ไหนจะมีความสุขประเสรศิฐและเลิศเท่ากับการสร้างบุญบาร,รมีเหมือนเป็นลูกหลวงพ่อป้าชอบชีวิตพระชีวิตสมณรป้าทำบุญแล้วอธิษฐานให้ได้บวชทุกชาติ ปี2544หลังจากผ่านชีวิตยอยู่ช่วยงานวัดมาได้14ปีมันนี้ก็เริ่มป่วยเป็นโรคเบาหวานและเริ่มมีโรคแทรกซ้อนจนกระทั่งเดือนสิงหาคม2547ปีที่ผ่านมามีอาการชาที่มือคุณหมอตรวจพบว่าเสล์เลือดในสมองตีบ ต่อมาก็ไม่สามารถขยับขยื่นตัวได้เลยหลานๆฝ่ายโภชนาการไปดูแลอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นอย่างดีผู้ดูแลก็เดียเตือนให้ทำใจใสๆไว้ไอ้นึกถึงหลวงพ่อแล้วก็นึกถึงคุณยายแล้วก็มานถามว่านึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อคุณยายได้ไหมถ้าได้ก็ขอให้กระพริบตาส่งรหัส เธอก็จะกระพริบตาถามว่าองค์พระใสไหมเธอก็จะบอกว่าใสาด้วยการกระพริบตาเช่นกันวันที่เธอจะจากไปนั้นก็หลับตานิ่งลมหายใจก็อ่อนลงเรื่อยๆจนในที่สุดก็จากพวกเราไปในวันที่8กันยายน2547อายุได้67ปีเขาวัดมาได้1 7ปีคำถาม เป็นภระกรรมลายมณีเพื่อนรักคู่บุญของลูกจึงมีสามีที่เจ้าชู้และไม่มีบุตรบุตรบุญธรรมที่เลี้ยงไว้เมื่อโตขึ้นก็ไม่ค่อยจะได้มาดูแลเลยเพราะเหตุใดามณีซึ่งเป็นคนใจบุญแต่ต้องเข้าไปสู่วงการมานานจนหมดตัวได้บุญอะไรทำให้แม่มณีเนี่ยรวยมีเงินถึงสิบสองล้าน บาปอะไจึงทำให้ไม่มีสิทธิ์ใช้เงินจำนวนนั้นเลยเพราะเหตุใดมณีจึงเป็นคนบอกบุญเก่งจำธรรมะได้มมแม่นยำละกรรมอะไรทำให้มณีนเ,นเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเป็นโรคเบาหวานและมีอายุสั้นมณีนนมีคตินิมิตเป็นอย่างไรคะก่อนตาได้ยินหลานๆพูดถึงบุญให้ฟังไหมคะ นึกถึงบุญได้ไหมคะแล้วมาเวียนมาทักษินที่มหาธรรมกายจะดีหรือเปล่าฝากข้อความถึงทุกคนในครัวว่าอย่างไรบ้างไหมและหลานที่ครัวทำบุญอดทิศให้ทุกวันได้รับหรือเปล่าคะกรรบะไรของตัวลูกเองและลูกๆของลูกทั้งพระลูกชายด้วยมีปัญหาเดียวกันคือท้องผูกอย่างแรงเป็นประจำคะ่ะ บุญอะไรจะทำให้สุขภาพดีหายจากอาการนี้ได้คะท้องผูกอย่างแร่งลูกและพระลูกชายเคยสร้างบารมีมากับมุขคณะอย่างไรคะจึงได้มีโอกาสเข้ามาสร้างบารมีอยู่ในวัดคะ่ะในเดชชาตัวลูกและเพื่อนสนิททั้งสองคนสร้างบารมีผูกพันกันมาอย่างไรจึงรับบุญด้วยกันมาตต้งแต่เข้าวัดแล้วทำไมถึงได้มาเป็นเจ้าหน้าที่วัดตอนช่วงอายุมากแล้ว เอามาฟังฝันในฝันกันเลยจ้าหลับตาฝันเป็นตุเป็นตะเตื่นขึ้นมาขาวหนึ่งทีแล้วก็นำมาเล่ฟังเป็นนิยายปร,ราาัมปราจามณีเพื่อนรักคู่บุญของลูกมีสาม,มีเจ้าชู้แล้วไม่มีบุตรพระเศษกรรมกามีเจ้าชู้ของตนเองอาตามาส่งผลและในอดีกก็มีครอบครัวแต่มีลูกเกเร ที่มักจะทำความเดือดร้อนให้เสมอจึงมาอธิษฐานจิตว่าพบเจ้าต่อไปขออยาได้มีลูกอีกเลยส่วนบุตรบุญธรรมที่เลี้ยงดูมาอย่างดีแต่พอโตขึ้นแล้วก็ไม่ได้มาเลี้ยงดูตอบเพราะว่าขาดบุญเลี้ยงดูบิดามารดามณีเพื่อนรักคู่บุญกลูกเจ้ไปสู่เส้นทางการมันันจะหมดตัวเพราะกรรมในอดีตได้คบคนพานในสมัยที่เป็นผู้ชาย ตามมาส่งผลคือกรรมบุญบาปนี่เขาจะชิงช่วเงินนะถ้าได้ช่องตันไหนมันก็แบบส่งผลเลยเพราะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือเราต้องสร้างบุญทียิบเลยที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 ท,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 ทีจนบาปไม่ได้ช่องที่จะสอดละเอียดส่งวิบากกรรมที่เขาปรับคดีเอาไวนะ้เนี่ยมาไม่ไอเจ้าของออกกฎแห่งกรรมี่มันไม่เอาไหนรจริงๆนะโหดหน่าดู บังคับไปสร้างกรรมแล้วก็มีวิบากกรรมไว้ปรับคดีเงี้ยเซตโปรแกรมเลยอันนี้มันน่าศึกษามนุษย์เนี่ยถ้าเอาเวลามาศึกษาตรงนี้โลกจะอยู่เย็นเป็นสุขเยอะเพราะทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขเมื่อทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขก็แปลว่าโลกอยู่เย็นเป็นสุขกันแหละนี่หลอกเพื่อนในมิถาุนาไปเล่นการมืนจนหมดเนื้อหมดตัว ที่แม่มณีอรวยมีเงินถึงสิบสองล้านเพราะบุญที่เคยทำไว้ในพระพุทธศาสนาตามมาส่งผลเห็นไหมบุญส่งผลแต่บาปนี่อายแกระที่เคยหลอกเพื่อนมาเล่นการเมือจนหมดตัวส่งผลอีกเหมือนกันทําให้มีเงินจริงแต่หมดสิทธิใช้เงินแม่มณีี่ยบอกบุญเก่งจําธรรมะได้แม่นยําเพราะมีบุญที่เคยทําหน้าที่กัลยาณมิตรมาในอดีตได้ศึกษาธรรมะด้วยความสนใจและปัจจุบันก็ใคร่ต่อการศึกษา โดยจะจันทมรามาเพื่อใช้สอนตอนเองและทำหน้าที่กัล,ลยาณมิตรผู้นำบุญชาแม่มณีเสลือดในสมองแตกเป็นเบาหวาและอายุสัน้นพราะเศษกรรมค่าสัตรมหารทั้งแน่ดีตและปัจจุบันและการได้ชาติเป็นผู้ชายได้ครบคนผ่านและหลอกเพื่อนมาเร่นการพนันจนหมดตัวเลยจ้าใดชาตินั้นยังได้เคยไปดักลอบตีศีรษะของผู้ติดหนี้พนันและไม่จ่าย จนเขบาดเจ็บและเสียชีวิตกรรมนี้จึงตามมาส่งผลเสลือดในสมองแตกและเสียชีวิตด้วยแม่มณนนีก่อนตายแม่จะขยับตัวไม่ได้แต่มีสติอยู่ตลอดได้รับรู้เรื่องที่ทุกคนพูดเรื่องบุญและธรรมะทุกอย่างได้เห็นดวงแล่์พระใส ใสๆพร้อมน้ำภาพบุญทุกบุญได้ชัดเจนเป็นกรรมนิมิตเขาเตนิมิตจึงสว่างสวยเมื่อตายก็วูบเหมือนหลับแล้วตื่นขึ้นเราได้ยินเสียงองหน้าบริวารมาเรียกเรียกชื่อแม่มณีแม่มณีจ๋าเลยนี่จึงลุกขึ้นแล้วก็เดินไปนี้ในระหว่างแถวของบริวาร ด้วยจิตใจที่เบิกบานผ่องใสและก็รู้หลักวิชาเป็นอย่างดีเพราะเป็นนักเรียนอนุบาลฝันที่ฝันวิยาดูจกนกระทั่งรู้แล้วว่าถ้าตัวตายเดี๋ยวตัวเจอเเจอ,เเจอ,อย่างนี้ตัวจะต้องทําอย่างนี้เห็นไหมถูกหลักวิชาเลยจกนกระทั่งเคยไปนั่งบนเทวรถประดับรัตนชาติขนาดใหญ่พอสมควรไม่ต้องไปซื้อเลยแหวนเวิร์นยอะไรต่างๆถึงุบสวมเลยตามกําลังบุญ แล้วแหวนเวิร์นเห็นแล้วก็รู้เลยว่าแหวนบางนี้ได้แต่ใดมาเนี่ยได้เพราะสร้างบุญใดมานั่งเทวดาทองระดับรัตนชาติขนาดใหญ่พอสมควรแล้วก็มีบริวารเยอะพอสมควรได้เวียนประทักษิณรอบร่างกายของตัวเองเพื่อปรองธรรมสังเวชว่าเออร่างกายก็แค่นี้ในสุอก็ต้องตายมีไว้สำหรับสร้างบาร,รมี และก็ขอบคุณว่าร่างกายนี้เราได้ใช้สร้างบารมีอย่างเต็มที่แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ได้ดูแลคอยอุปถากดูแลพยายามเจ็บไข้ได้ป่วยภายหลังจากนั้นก็วิดมาเลยไม่ผูกพันอะไรกับใครเลยขอบคุณเสร็จกับไม่ผูกพันเลยมาเลยมามหาธรรมกายทีดีถอดรองเท้าเสร็จก็เวียนประทักษิณก็ยิ่งทำให้กายสว่างขึ้นเลย พอรองเท้าเทวดานี่ง่ายยังเลยนึกนิดหนึ่งกับวุดอืมดแีแล้วก็ะลึกนึกถึงบุญต่างๆทุกบุญแล้วก็ลอยวุดไปดูดสิทธิบุรีวงบุญวิเศษเขตสเบียงเลยที่ไม่ได้ไปอยู่วงในพเพราะเศษกรรมกาเมยังมีอยู่ต้องพบชาติต่อไปเนี่ยจะได้เกิดเป็นผู้ชายและบวชตลอดชีวิตจึงจะได้อยู่วงใน แต่ถบวดไม่ตลอดชีวิตอีกเรื่องหนึ่งได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วแล้วก็มีความสุขสบายดีมากหุนเถทะนี่นะในเมืองมนุษย์พอไปอยู่ตรงนั้นมันวุดไม่ต้องฟิตตรงฟิตเน็ตเลยไม่จ้เปไปอดอาหารหรือไปกินยาลดความอ้วนอะไรงนงังนะแล้วผิวพรรณนี่นะโอ้ยพุดพองทีเดียวแหละด้วยอนุภาพแห่งบุญ ขณะนี้กำลังจะออกจากวิมานของตัวแล้วหัวหน้าบริวารกำลังจัดแถวแล้วจัดขบวนเตรียมการเพื่อจะไปกราบรายงานตัวต่อมหาสมณเจ้าเทรบุตรและเข้าร่วมประชุมจา้าตัวลูกลูกลูกและพระลูกชายท้องผูกอย่างแรงเป็นประจำพราะกำแนดดมีกรรมส่วนตัวคล้ายกันคือมินิสัยเหนียวนี่ เวลาเป็นนี่จะค่อยๆใช้คืนทีละน้อยก็ปิดกระปล่อยทั้งที่มีเงินพอใช้คืนหมดนะกว่าจะใช้หมดก็นานนานจนเจ้านี่เนี่ยร้อนอกร้อนใจอ่ะร้อนออกร้อนใจก็ท้องผูกมันร้อนมากกรทั้งน้าในตัวระหยไปซะเลยไม่มีหลาลื่นที่จะให้ขับถ่ายออกไปก็อประการปัจจุบันพระลูกชายก็มาคอยเด็กเอ็กซ์ไซส์คุณก็เหมือน ปรบุบริหารขันก็น้อยดื่มน้ำน้อยเป็นต้นแต่ว่าคงแก่เรียนส่วนตัวลูกเองอายุมากขึ้นแล้วก็เป็นไปตามสังขารที่เลือกรับประทานอาหารย่อยง่ายแล้วก็มีกากเยอะบ้างจะพอช่วยได้ลูกต้องสังสมบุญทุกวันโดยเฉพาะบุญพิเศษคือถวายคิลานเภสัต์หรือหรือยารักษาโรคแด่ภิกษุสมเนรผู้ประพฤติธรรมเป็นประจำแล้วเราจะร่างกาแข็งแรงใช่ พระลูกชายในอดีตเป็นกุลบุตรจะเป็นบัณฑิตมีความฉลาดและก็คงแก่เรียนแต่มีศรัทธาเอาบวกะหมูคณะเมื่อพุทธันดอนที่ผ่านมาได้บวชจนหมดอายุไขแต่มีผลการปฏิบัติธรรมพอตัวรอดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตหนจ้่นี่มาจากวงบุญพิเศษเขตไในนี่น,นี่สร้างบารมีถึงแม้จะรูปร่างอย่างนี้นีแต่กับวงบุญพิเศษเขตในนี่ไม่ธรรมดานะ นี่เห็นไหมครูไม่ใหญ่มีพระลูกชายายมาจากเขตดีๆทั้งนั้นส่วนตัวลูกเองเคยสร้างบรมีกมูขคณะมาแบบกองสเสบียงลงมาในชุดกัมพดเดียวกคุณหลวงปู่นะั่นแหะแต่ว่าพลาดไปปุ๊บไปเกิดอีกที่ก,กันโอ้ก็จะเจอกันนี่แม่พยาบาลเขากันเอาไว้ไดี๋ยวม่เห้มาเจอนะแต่ว่าบนเก่าที่ทําไว้กับหมู่คณะก็ยังนํามาสร้างบรมีกมู่คณะอีกจนได้ มาสร้างบารมีขับรถด,ด่วนขบวนสุดท้ายขาบวนนี้รถยาวยาวทีเดียวแหละให้ประคองใจอยู่ในบุญทุกบุญที่สั่งสมไว้ละโลกแล้วก็จะได้ไปดูสิท์บุรีวงบุญพิเศษแต่ถ้าได้ธรรมกายละเอียดขีเส้นต้กันนะจ๊ะจะได้ไปอยู่เขตไหนแต่ถ้าไม่ได้ไม่ละเอียดแค่พอเป็นกุศลนิมิตก็จะไปอยู่เขตสเสบียงเพราะยังมีเศษกรรมก้าเม่ส่งผลอยู่จ้ะ ลูกและเพื่อนสนิททั้งสองคนเคยสร้างบนร่วมกับมาในอดีเก่ากับปัจจุบันได้เกื้อกูลกันอัธยาศัยต้องกันจึงสนิทสนมกันจ้าที่มาสร้างบารมีกับหมู่คณะตอนนียุ่มากเพราะในอดีตชาติดอธิษฐานมาไม่ครบอบคอบแล้วก็ไม่แน่นหนาะคือนา,อา,านๆอธิษฐานสักทีหนึ่งอธิษฐานนี่ต้องให้แน่นหนาะคือทีทีทุกวันอย่างเดิมจ้จำจๆๆในข้อที่ตัวเราบกพร่อง ไม่แน่นหนาว่าให้มาเจอมงคณะและจะสร้างบารมตีตั้งแต่ยังยาววัยดังนั้นกว่าจะมาเจอมุคณะก็อายุมากแล้วสังขารก็เสื่อมไปตามวัยแล้วมาตอนอายุหกสิบนี่คือเรื่องรามเคสสตี้สั้นๆส,ส,สำหรับคืนนี้